สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ห้องกินกันนะ
อะไรอะ
ห้องกินว่าเต้ ก็เต้
นอนต้องนอนออกไอ้เก้า นอนออก
ใช่พี่ต้องนอน
ไม่พี่ต้องนอนออก นอนออก
ยังไงเนาะ
ก็ถอดบานประตูออกนะท่านผู้ชม
มาไว้ข้างนอกก่อนเอามาพี่ก่อน
ตามไม้เชียว
ไอ้เก็บไว้เจนี่ก่อนนะ
โอ้
มา
ตามไม้แน่นมากเลย
ตอนแรก ถอดบ้านพับออกนะครับ
บานที่หนึ่งออกแล้วนะครับ
เอาบ้านพับออกด้วยครับ เพราะเรามีบ้านพับใหม่ งั้นพี่ดำก็ได้เอิร์ธเพราะว่า
อย่าได้รู้แล้ว
ใช้ ใช้ตรง
มันคนละตัวบนไปนั่นแหละ
มันนี่ได้อยู่
มาเป็นหนึ่งบ้าน
โอเค
เอาเลยจัดหนักจัดเต็ม
นี่
ไปบ้านลุงก่อนก็ได้
นั่นไงมานี่พี่บอกแล้ว
ทีมงานเราก็ กำลังถอดประตู นะออก
พี่ร้อง
เก้าเก้าไปเก้า
โอ้โหไรสุดยอดเก่งจังเลย
หัวมันตู้นะ
หัวตู้บอก
นี่ผมตู้
ไอ้ตรงตรงตรง
สุดยอดโกกไรเก่งจังเลย
เดี๋ยว
โกกไรเก่งมาก
ลองลงมูเจียวเลยบอก
เริ่มแล้ว
มันจะเริ่มแล้ว
มีการเริ่มอีก
มันเป็นสนิมเนาะ
น้ำไงนั่นอยู่กับน้ำเนาะธรรมดาแหละ
เหล็กมันจะทิ้งนะโกกไรตัน เพราะว่า
เดี๋ยวทำไมมือทำไมเป็นมือนะหรือที่เอาของก่อน เออก็ธรรมดาเก่งมากเลย เอาเปล่าครับ
ให้เหลือไว้เนี่ย
ให้เก้า
เอาตัวตู้เอาหัวตู้ไว้ให้หมุน
เรากำลังเที่ยว ได้ไหม
เออเก่งกันเลย เรื่องเหรอ ตู้ละตู้ละ
ตู้แล้วบ่
ลูกหมูลูกหมูมา
มันบานแล้วอ่ะ
ลูกหมูมา
บานแล้ว
ลูกหมูมาใส่ไฟมา
ตัวยัง
เลย เดี๋ยวลูกหมูใส่ไฟมาเลย
สาธุบุญกับผู้ใหญ่ใจดีนะที่
มาสมาธิเลย
นำ
ตั้งแต่
มาเปลี่ยนประตูเนาะ แบตหมด แบตหมด รอสักครู่นะทุกท่านตอนนี้ไปเปลี่ยนแบตก่อนเนาะ
เอาที่ออกหัวก่อน ตู้ละ
เจอแล้ว
ไม่มีฟังเลย
มาแล้วจะยาวเลย ที่ฟังจาก
เย่
เราเทียบด้วย
เจ้าเหรอมาที่ถอดของได้ไหมนะ
เนี่ย
นั่นนะ
เก็บขยะ ขยะเลย
บ้านตัวนี้เป็นบ้านไม้นะครับ
มาเดี๋ยว นะ
อย่าทำแล้วเข้าไม่ได้
บ้า เดี๋ยวพอ
เรียบร้อยพี่บ่าว จัดเลย
เราเรียกว่าทั้งนะเรียกว่าทั้ง
ทั้งบอก
ทำเราใช้ได้สิ
ใช้ได้นะ
มาเลย
เอาลูกหมูมาตัดเลย
มา
เอาลองดู ได้หรือไม่ได้
ได้ป่ะ
มันจะได้
เออ
เออแก้ว
เอา
โอ้ง่ายนิดเดียว
งานกันเลย เอาเปล่า
รู้งี้ให้พี่บ่าวจัดการนะ เอาไข่ควงมาสิ
เออง่าย นี่ก็เอาค้อนมาเลย ไม่ได้พูดเลย ชอบเอาแดง ไป เดี๋ยวเขา มาบ้านเก่าซื้อนะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็แงะประตูบานเก่าๆออกหมดแล้วทั้ง3ห้องนะครับ
บ้านใหม่เข้ามา ปิดนะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่นะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเราจะเตรียมเอาประตูมาติดหรือไม่ก็อะไรสักอย่างนะครับ
คลิปนี้ก็ทำการรื้อ
แล้วเจอกันนะจ๊ะ